สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องสาวหนึ่งแฟนเพจนะคะ วันนี้หนึ่งจะมารีวิวตุ๊กตาค่ะ ตุ๊กตาโมเดลซิลิโคนทั้งตัว จะสวยงามไหมเดี๋ยวจะมาแกะให้ดูนะคะ นี่ค่ะ รอบๆกล่องเขาก็จะเป็นแบบนี้ นี่คือท่วงท่าที่น้องเขาสามารถทำได้ นี่ค่ะ ตามแบบเลยจะแกะให้ดูนะคะ หนึ่งก็แกะไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ แต่ว่าเนื่องด้วยน้องจะวาบวิวเกินไปก็เลยต้องทำการห่อผ้าให้น้องใหม่เพื่อที่จะมารีวิวให้ทุกคนดูนะ นี่ห่อผ้าไว้แล้ว นี่ค่ะ นี่ น้องเป็นไซส์30 เซนนะคะ เป็นซิลิโคนนิ่มทั้งตัวเลย ห่อมาอย่างดี แกะให้ดูนะ นี่น้องเป็นผิวขาวนะคะ ส่วนมือน้องเปลี่ยนได้นะ มีมือ อุปกรณ์ก็จะมีของแถมก็จะเป็นมือ แล้วก็ขาตั้งนะคะ กับชุดว่ายน้ำวันพีซแถมมาให้ น้องก็จะว่าวิวเกินไปก็เลยต้องหาผ้ามาห่อก่อน นี่ค่ะ น้องมีความนิ่มทั้งตัวแล้วก็จัดได้หลายท่ามาก นี่ดู นี่ ยืดงอ เป็นซิลิโคนนิ่มแล้วก็เล่นสนุกมากนะทุกคน นี่ค่ะ นี่เห็นไหม จัดท่าได้เยอะนะ ลืมมาออก นี่ให้ดูใบหน้าของน้องเขาก่อน น้องเป็นลูกครึ่งนะ ผิวสีขาว นี่เพิ่งได้มาวันนี้นะ สั่งไป ประมาณรอของประมาณ2 อาทิตย์ เนี่ยค่ะ อุ้ยสวยมากทุกคน แล้วตัวน้องคือนิ่มดูสิ นิ่มนิ่มนิ่มเนี่ย นิ่มไปหมดเลย นิ่มนะ เป็นซิลิโคนนิ่ม แล้วเท้าน้องก็เป็นแบบ ไม่ใช่แบบรุ่นที่มันถอดเปลี่ยนได้นะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่เปลี่ยนเท้าไม่ได้นะ เปลี่ยนได้แต่มือ มือของน้องเปลี่ยนได้อย่างเดียวเนี่ย มือเปลี่ยนได้ที่เขาแถมมาเนี่ย สามารถเปลี่ยนได้ แต่ว่ายังไม่ทันลองเปลี่ยนนะ ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนยากไหม นี่ดูหน้าน้อง แต่งหน้ามาให้พร้อม สวย นี่รุ่น 30 เซนน้องค่อนข้างสูงนะ สูงเลยแหละ จัดท่าให้ดู นั่ง นั่ง โอ้ยดูสิ สวย น้องเป็นงานโมเดลนะคะ ชอบมาก มี ปกติ จริงๆแล้วมีผู้ชายด้วยนะ แต่ คิดว่าผู้หญิงสวยกว่าก็เลยไม่สั่งมา นี่ดูสิ เป็นไง เนี่ย จัดท่าได้เยอะนะ นี่ดู นั่ง นี่ท่านี้ดู ท่านี้จัดได้หลายท่า น่ารักไหม นิ่มนะ แอบจับอยู่บ่อยๆ <laughs> ดูสิ สวยไหมคะทุกคน นี่ ถ้าใครอยากได้ก็ไปตำในแอปส้มนะ อันนี้ส่วนตัวสั่งมาจากแอปส้มนะคะ ราคาก็มีหลากหลายราคานะคะ นี่สวยมาก วันนี้ก็มารีวิวแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย